สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม Auto Lift Tech อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมนะครับงานติดตั้ง Majesty นะครับบอกเลยว่าจัดเต็มของแต่ง VIP ชุดใหญ่นะครับคันนี้นะจัดเต็มภายในนะครับหุ้มหนังเบาะใหม่พร้อมกับคอนโซล VIP สวยงามแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้จัดเต็มอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
หนึ่งสองสามไป
นี่นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับ Majesty คันนี้นะครับผมจัดเต็มภายในชุด VIP นะครับคันนี้นะครับลูกค้าขอหุ้มเบาะใหม่นะเปลี่ยนสีเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมนะครับสีเดียวกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับสวยมากนะฮะแล้วก็ยังเพิ่มเป็นคอนโซลนะครับคอนโซลพร้อมฉากกระจกกั้นกลางแบบนี้นะครับผมระหว่างห้องโดยสารกับห้องคนขับนะครับตัวนี้นะครับกระจกกั้นกลางสามารถสไลด์ขึ้นลงได้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับพร้อมคอนโซลนะครับสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะสวยงามมากนะครับคอนโซลนะครับก็เพิ่มเป็นตัวทีวีนะครับสไลด์ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมพร้อมกับจอ Android นะครับเชื่อมต่อกันเลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับตัวนี้นะแล้วก็ฟังก์ชันของคอนโซลนี้ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับมีทั้ง นี่นะโต๊ะนะครับสำหรับวางโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าไว้สำหรับทานข้าวนะครับก็มีนะฮะ สองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นชั้นสำหรับวางเท้าแบบนี้นะครับผมเปิดขึ้นมานะฮะก็จะเป็น ช่องเก็บของแบบนี้เลยนะครับผม นะครับด้านนี้ตรงกลางก็จะมีเป็นช่องเก็บของให้นะครับแบบนี้นะฮะผมแล้วก็ สามารถกดปรับนะครับนี่เปิดไฟต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีสวิตช์ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้นะครับหุ้มลายไม้นะครับเข้ากับตัวสีเดิมของรถเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ยังเพิ่มความหรูหราด้วยไฟเพดานนะครับไฟเพดานเป็นแบบไฟเส้นนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เบาะแถวหน้านะครับเบาะคู่หน้ายังเป็นเบาะเดิมของรถนะครับผมเอาไปหุ้มหนังใหม่นะครับแล้วก็ยกแถวกลางและแถวหลังสุดออกนะครับทำเป็นเบาะ VIP สามที่นั่งนะครับผมอ่าเบาะ VIP สามที่นั่งแถวหลังสุดเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมสวยงามมากๆนะฮะ เรียกได้ว่า VIP ขั้นสุดกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้ โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับคันนี้แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับก็มีเป็นจอ Android มีทีวีแล้วนะครับก็เพิ่มเป็นลำโพงนะฮะคันนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นลำโพงตรงรุ่น Audison นะครับปกติเนี่ยของ Majesty เนี่ยจะมีคู่หน้าที่เป็นคู่ที่อยู่บริเวณคนขับนะครับแล้วก็คู่หลังคู่หลังก็อยู่ตรงประตูนะครับผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ากั้นห้องโดยสารแล้วนะครับลูกค้าจึงเพิ่มลำโพงไปอีกหนึ่งคู่นะครับผมไว้หลังสุดเลยนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณเสาด้านหลังนะครับผมสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้แยกฟังได้เลยนะครับห้องโดยสารกับห้องคนขับนะฮะตัวนี้แล้วก็เพิ่มความหรูหราอีกนะครับปูพื้นเป็นพื้นลายไม้นะครับตัวนี้นะครับเป็นพื้นลายไม้นะครับผม สวยงามมากๆนะฮะให้ดูหรูหราเหมือนอยู่บ้านเลยเอาง่ายๆคือเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับขึ้นรถนี่เดินทางไกลนี่เหมือนนั่งอยู่บ้านนะฮะนั่งโซฟาเคลื่อนที่ชัดๆเลยนะครับตัวนี้และยังเพิ่มเป็นตัว Scuff Plate LED นะครับเพิ่มความสวยงามนะครับคันนี้นอกจากจะหุ้มด้านหลังแล้วนะครับด้านหน้าก็จัดให้เข้าคอนเซปต์เดียวกันนะครับหุ้มด้วยนะครับผมอ่าคันนี้เพิ่มถาดกลางนะครับคันนี้ถาดกลางจัดเป็นสีดำ piano black นะครับพร้อมกับเท้าแขนนะครับผมหุ้มเป็นหนังสีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ยังมีเป็นชุดแต่งนะครับผมเป็นตัวสเกิร์ตนะฮะเป็นตัวโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมนะครับโครเมียมตัวนี้นะครับผมเพิ่มความหรูหราทางด้านหน้ารถนะครับพร้อมกับ wrap ฟิล์มใสกันรอยกันชนหน้าเข้าไปด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังมีเป็นฟิล์มใสกันรอยฝากระโปรงนะครับผมก็ดูแลกันนะครับตรงนี้เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ปะทะหินมากที่สุดนะครับเวลาขับขี่เนาะก็ติดเป็นฟิล์มกันรอยไปนะครับก็ยังมีเป็นโครเมียมชิ้นยาวนะครับผมเป็นโครเมียมสามชิ้นแบบนี้นะครับผมสวยงามมากๆนะฮะคันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Majesty คันนี้นะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยสำหรับใครที่ใช้ Majesty อยู่นะครับอยากจะแต่ง VIP หรืออยากจะใส่ของแต่งอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมที่ Auto Lifttech ของเรายังมีให้บริการอีกหลายรายการเลยนะครับผมสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ